ปูม้ามาตัวใหญ่ๆเนื้อใสๆแบบนี้เลย
อื้อหือดูเนื้อปูม้าฮะขาวๆใสๆแบบนี้เลยเธอบีบให้ดูสินี่อุ้ย
อุ้ยเธอดู
เนื้อใสมากเธอ
ใช่ เดี๋ยวให้ดูความใสของเนื้อปูกับไข่เยิ้มๆ
อือหือเห็นไหม
อื ม
แบบว่าไมโครอ่ะ <laughs> กล้องมาโครอ่ะ
<laughs> ใสทะลุปลาร้าออกมาเลย
ใช่ ให้ดูกุ้งกันแบบใกล้ๆนะฮะอือหือราดน้ำปลาร้าไปแบบนี้ฮะ
ขอไข่ปลาเรียวเซียวต่อ
เนี่ยไข่ปลาเรียวเซียวเม็ดใสๆแบบนี้นะฮะ ไปฮะตักทีเต็มช้อนนะเธอดูฮะไป
ใช่ ดูไข่ปลาหมึกเขาชิ้นคือมาใหญ่สะใจมากเธอไข่ขนาดนี้ตัวต้องขนาดไหนเนี่ย
<laughs>
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามากินร้านยำเปิดใหม่กันเป็น feel แบบร้านลับๆเหมือนอยู่ในป่าเลยเธอคือเขาเพิ่งเปิดเลยเราอะเคยไปกินยำของเขาแล้วนะที่พนัสนิคมมาที่เจ๊แพรแบบแซ่บๆที่เขาทำจานใหญ่ๆอะเนาะเธอเนาะ
ใช่อันนี้จะเป็นร้านเจ๊แพรโคตรละยำนะฮะมาเปิดที่สาขาพัทยาเนาะ
ใกล้บ้านเลยสะดวกมาก
นี่ที่ร้านเขาก็มีให้เลือกเยอะนะทุกคนโอ้ยไอเนี้ยยำโคตรละยำทั้งร้านเนี่ยอันเนี้ยเราเคยถ่ายไปนะที่ยำจานใหญ่ๆเนาะ
คือจานเขาว่าแบบใหญ่อลังการมากแล้วพวกยำไข่ยำปูม้าหอยแครงอะไรเงี้ยก็มีหมดเลยส่วนมากจะเน้นเป็นพวกซีฟู้ดเนาะเธอเนาะ
ใช่อันนี้เธอกินอะไรบ้างเนี่ยเอาอะไรบ้าง
เอาแบบเดี๋ยวเอาโคตรยำดีกว่าเธอเอาไม่กี่อย่างดีกว่า <laughs> เดี๋ยวกินไม่หมดอีก
เออ พอยำจานเขาใหญ่จริงนะที่เนี้ยเนาะ
ใช่
ราคาเขาก็จะประมาณแปดสิบส่วนใหญ่ก็จะประมาณร้อยหนึ่งเนาะร้อยต้นๆอะไรเงี้ยมีแพงสุดก็เนี่ยแหละอันเนี้ยโคตรระยำทั้งร้านห้าร้อยเก้าสิบเนาะเป็นยำจานใหญ่
ใช่ แต่คือเขาเสิร์ฟมาแบบจานใหญ่มากแล้วบรรยากาศเขาดีแบบ feel อยู่ในป่าเลยอะเธอ
ใช่นั่งแบบบ้านๆนะเนาะ
ใช่แบบชิลๆสบายๆ
อันนี้อย่าเรียกว่าจานเรียกว่าถาดเลย
คือมาแบบใหญ่อลังการสมชื่อเขามากเธอคือเขาใส่มาให้ทุกอย่างเลยนะทั้งไข่ปลาหมึกไข่แมงดาไข่ปลาเรียวเซียวปูม้านี่โอ้โหหอยนางรมหอยแครงหอยแครงเขาขัดเปลือกมาสะอาดมาก
นี่ฮะอันนี้คือห้าร้อยเก้าสิบบาทนะเธอ
ใช่เอาจริงถ้ามากันสักสี่ห้าคนสั่งจานนี้จานเดียวพอแล้ว
พอพอไม่ต้องสั่งเพิ่มแล้วจริง <laughs> จริงๆที่ร้านเขามีเมนูอีกเยอะนะที่เราให้ดูแต่อันเนี้ยเราสั่งมาแค่ประมาณ ห้าหกอย่างเนาะ
แล้วนี่ปูม้ามาตัวใหญ่ๆเนื้อใสๆแบบนี้เลย
ดูเนื้อปูม้าฮะขาวๆใสๆแบบนี้เลยเธอบีบให้ดูสิ นี่อุ้ย
อุ้ยเธอดู
เนื้อใสมากเธอ
ใช่
อือ
เธอสดมากนี่
เป็นไงแม่ ให้ดูให้ดูอีกตัวหนึ่ง
ให้ดูอีกตัวหนึ่ง
บีบเลย ปื๊ดอือดูพริกฮะ <laughs> เนื้อใสๆเนาะแบบนี้เนาะ
ใช่
อือ
อือหือเธอ
ดูฮะนี่จะเป็นหอยนางรมนะฮะแต่ไข่แมงดาไข่ปูไข่ปลาเรียวเกียวเรียวเซียวอะไรก็คือใส่มาหมดเนาะ
ใช่นี่นี่ขอเป็นหอยนางรมกับไข่แมงดาอย่างนี้
นี่ไปฮะ อือหือเออ
อือหือ ขอไข่ปลาเรียวเซียวต่อ
เนี่ยไข่ปลาเรียวเซียวเม็ดใสๆแบบนี้นะฮะ ไปฮะตักทีเต็มช้อนนะเธอดูฮะไป
ใช่ อือหือ
อืม เขามีเป็นท็อปปิ้งพวกไหลบัวปลากรอบหอมเจียวอะไรมาให้ด้วยเนาะ
ใช่คือแล้วแต่คนชอบเลยคลุกกินก็ได้
ใช่
ดูไข่ปลาหมึกเขาชิ้นคือมาใหญ่สะใจมากเธอไข่ขนาดนี้ตัวต้องขนาดไหนเนี่ย
<laughs>
<laughs> นี่เดี๋ยวเทียบกับมือให้ดู
โอ้โหดูชิ้นบะเป้งเลยอะเธอ
อ่ะ
อืม เขาลวกเอาแบบหนึบๆเด้งๆเนาะแบบเนี้ย
ใช่คือบอกว่าใหญ่มากไม่สามารถกินคำเดียวได้
<laughs> เขาใส่มาหลายชิ้นมากนะทุกคนไม่ได้ชิ้นเดียวนะ
<laughs> ขออนุญาตใช้มือไปเลย
เออนี่ฮะ
หืมเธอกุ้งก็เนื้อเด้งใช่
หืมได้ยินเสียงไหม กูดังกรุบกรับเลยเมื่อกี้เนี้ย
ใช่ข้างใต้เขาก็จะใส่มาเป็นข้าวโพดนะแล้วก็มีมะม่วงด้วยเป็นมะม่วงเปรี้ยวนะทุกคนเผื่อใครอยากอยากกินตัดรสกันเนาะให้ดูชิ้นปลาหมึกก่อนชิ้นหนึ่งก็คือมาใหญ่มากแม่
เนาะ เฮ้ยมีปลาหมึกกรอบด้วยนี่ไง
นี
ชิ้นให่ญ่ๆฮะนะฮะ อือหือแต่ละอย่างเขามาแบบชิ้นใหญ่จริงอะเธอปลาหมึกกรอบไข่ปลาหมึกหมูยอเนาะนี่มีไข่แดงเค็มด้วยเนาะ
ใช่ เนี่ย ใช่
คือส่วนตัวผมชอบหอยแครงที่นี่นะดูให้ดูใกล้ๆเห็นไหมเขาขัดเปลือกมาแบบขาววิบเลยอะ
ใช่ค่ะแบบขาวจั๊วหน้าเจี๊ยะมากนี่แล้วอันนี้เขาลวกมาแบบสุกกำลังดีนะเราชอบกินแบบเลือดฉ่ำๆก็สั่งเขาได้เลยเนาะใครชอบกินแบบไหน
อือหือ ใช่ ใช่นี่ให้ดูฮะตัวมาแบบเต่งๆแบบนี้เลยเนาะกินเลยลองกินให้ดูสิ ไป อืม
อืมเธอ
เป็นไง
เนื้อเด้งมาก เดี๋ยวให้ดูอันนี้ให้ดู
ดูเนื้อ นี่เห็นไหมเนื้อมาแบบเต็มฝาแบบนี้เลยเนาะ
ใช่
กินกับน้ำยำแซ่บๆอ่ะคือเด็ด ไม่ต้องน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วแบบเนี้ย
เอาจริงน้ำปลาร้าเขาอะดีนะคือมันจะไม่มีกลิ่นแรงมากเผื่อใครที่แบบ กินปลาร้าไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นี่
ไปฮะ
อื้อหือสดอะอร่อย
อืม สะใจ อือหือเนื้อคือกรุบเด้งเลยเธอ อยากให้ดูตัวนี้ มาแบบเต็มอ่ะจริง อือหือได้ยินเสียงไหม เสียงเนื้อหอยคือกรุบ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 อ่ะ
คือถ้าลวกมาเป็นเลือดๆมันจะหวานนะเธอเนาะ
ใช่แต่แล้วแต่คนชอบนะของผมชอบแบบนี้แหละอร่อยอืม
ใช่
อีกอย่างหนึ่งผมสั่งมาอันนี้ผมชอบ จะเป็นยำมะม่วงปลาปลากรอบนะฮะเขาจะใส่เป็นข้าวโพดมาด้วยเนาะ
<chuckles> ใช่
อือหือ คือปลามันจะหวานตัดกับมะม่วงเปรี้ยวๆกับน้ำยำเปรี้ยวๆแซ่บๆอ่ะ อร่อยเลยเดี๋ยวให้เธอลอง อือหือเป็นไง บอกแล้ว
อืมมันมีความหวานตัดเปรี้ยวเนาะเนี่ยเราสั่งแบบไม่ใส่ปลาร้ามา
ใช่นี่ให้ดูกุ้งตัวหนึ่งของเขา <laughs> กุ้งตัวหนึ่งก็คือใหญ่มากอันนี้จะเป็นกุ้งสดเนาะ
ใช่ ใช่อืม
ยำกุ้งสดกุ้งสุกน้ำปลาร้าเอ้ยกุ้งสดปูม้า
ใช่น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า ใช่
อื้อหือดู
อือหือ เสียงกุ้งคือสะใจอ่ะและอันนี้จะเป็นปูไข่ด้วยนะแต่ว่าไม่ได้มีทุกตัวนะมันจะแล้วแต่สุ่มมาเนาะ
กรอบไปหมดใช่ ใช่คือเขาเหมือนแบบ ซื้อจากแบบชาวประมงอะไรอย่างงี้มาเนาะ
ใช่นี่ฮะจะเป็นปูม้าน้ำปลาร้าแบบนี้นะฮะนี่ให้ดูไข่โอ้โหไข่ <laughs> สะใจไปฮะ
ไป
อืม
อื้อฮือ ซีฟู้ดสดทุกอย่างเลยอะเดี๋ยวให้ดูความใสของเนื้อปูกับไข่เยิ้มๆ
อือหือเห็นไหม
อืม
แบบว่าไมโครอ่ะ <laughs> กล้องมาโครอ่ะ
<chuckles> ใสทะลุปลาร้าออกมาเลย
ใช่ อืม
อืมแซ่บอันนี้ขนาดสั่งไม่เผ็ดมากนะแต่ก็เผ็ดอยู่ดีนะ <chuckles>
กุ้งเขาให้มาเยอะอยู่นะนะจะเป็นกุ้งตัวใหญ่ๆนะให้ดูกุ้งกันแบบใกล้ๆนะฮะอื้อหือราดน้ำปลาร้าไปแบบนี้ฮะตัวใหญ่ๆใหญ่กว่านิ้วน้องแจมอีก
ใช่
อื้อหือ เนื้อคือสดมาก
ใช่กุ้งเขาสดมาก
อันนี้จะเป็นยำแซลมอนนะครับใส่ไหลบัวเนาะ
ใช่
จริงๆอะไหลบัวเวลามันโดนอะมันจะดูดน้ำยำเข้าไปนะเธอแล้วกินเข้าไปมันจะกรอบๆนี่นี่กินให้ดู นี่ฮะแบบนี้ฮะไปฮะ
หืมเสียงออกมาเนี่ย
กรอบมาก แซลมอนฮะ ชิ้นแบบเป็นลูกเต๋านะเนาะ
ใช่
อืม
อันนี้เธอสั่งแบบไม่ปลาร้ามาใช่ไหม
ลองสั่งไงผสมกันนะ
ใช่ลองชิมดู
ปลาร้าบ้างไม่ปลาร้าบ้างบางอย่างอ่ะแต่ใครชอบกินแบบไหนก็สั่งได้เธอลองเธอลอง
อือหือ
อืมเป็นไง เสียง
ไหลบัวคือกรอบมาก
อันนี้จะเป็นอะไร
แต่น้ำยำแบบไม่ปลาร้าเขาแบบเปรี้ยวกำลังดีเนาะเธออันนี้เป็นยำห้าไข่
อย่าง ใช่ นี่จะใส่มาเป็นไข่แดงเค็มนะครับไข่แมงดา
ไข่ปลาหมึกไข่ปลาเรียวเซียวแล้วก็ไข่ปูด้วย
โอ้โหข้างล่างก็จะเป็นมะม่วงกับข้าวโพดเนาะ
ไข่ปลานี่คือของโปรดมากไปที่ไหนสั่งตลอด
นี่ฮะอือหือไม่ได้ใหญ่เป้งๆฮะไปฮะ
อือหือ
อือหือ ใครไม่เคยกินไข่ปลานะมันจะเป็น
อืม
texture แบบหนุบๆเด้งๆเนาะ
ใช่
แล้วแต่คนชอบนะ
มี texture ให้เคี้ยวหน่อย
ใช่
เนี่ยอันนี้เป็นไข่ปู
อ่ะฮะลองกินไข่ปูดูฮะไปฮะ อืม กินกับมะม่วงน่าจะเข้ากันอ่ะ
คือไข่แต่ละอย่างเขาจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ต่างกันเลยเนาะเธอไข่ปูมันก็จะแบบมันๆหอมๆเหมือนกินมันปูอะเนาะ
ใช่ใช่นี่อันนี้จะเป็นไข่
นี่ไข่แมงดา
อ่ากินกับข้าวโพดมะม่วงฮะ ได้ยินเสียงไหม มันแบบหนุบๆเด้งๆอันเนี้ย
ใช่
มันจะแข็งกว่าพวกไข่ปลานะอันเนี้ยเนาะแต่มันจะแบบมันๆอ่ะเนาะ
มันจะมี texture ให้เคี้ยว
อันนี้จะเป็นไข่แดงเค็มนะฮะนี่ไม่ได้ใหญ่ฮะ อือ
อืม
<laughs>
นุ่มกับมะม่วงคืออร่อยมาก
ใช่ไข่พวกไข่อะไรเนี้ยอันนี้ไข่อะไรนะไข่ปลาหมึกเนาะ
ไข่ปลาหมึกใช่
เขาก็ให้มาเยอะอยู่นะนี่จานหนึ่งก็คือแบบให้มาทุกไข่อ่ะห้าไข่เลยอ่ะ
ใช่
ใครที่ชอบกินของทอดนะที่นี่เขาก็มีนะอันนี้เราสั่งมาเป็นไก่ทอดนะโรยเป็นหอมเจียวหอมๆมาแบบนี้นะครับกับน้ำจิ้มน่าจะเป็นซอสมะขามเนาะแล้วก็จะมีเป็นชีสทอดทอดมันกุ้งแต่จริงๆมีอีกหลายอย่างเลยนะจริง
ใช่ คือสั่งมากินกับยำแก้เผ็ดก็ได้นะ
ใช่ให้ดูไก่ยอเขาชิ้นหนึ่งไก่ยอคือชิ้นใหญ่ <laughs> เขาขี้เกียจหั่นหรืออะไร <laughs> ชิ้นใหญ่จริงป่ะฮะ อืม อร่อย อันนี้เป็น ยำไก่ยอไข่แดงเค็มนะเขาใส่ไข่แดงเค็มมาให้ประมาณสองลูกผ่าซีกมาแบบนี้ แล้วก็ไก่ยอชิ้นใหญ่ ชิ้นก็ใหญ่ใหญ่ไป <laughs> ใหญ่มาก นะ อืม กูด
แต่ละอย่างเขาคือเผ็ดมากทุกคนเขาปั่นพริกมาแบบละเอียดเลยต้องเอาไก่แก้เผ็ดแล้ว
ใช่
<laughs> ถ้าใครอยากตามเรามานะร้านนี้เขาชื่อร้านเจ๊แพรโคตรละยำสาขาพัทยานะเขาจะอยู่ซอยเนินพับหวานพัทยามาบยายเลียสี่สิบสามเนาะเธอเนาะ
ใช่เข้ามาประมาณสามร้อยเมตรอะอยู่ซ้ายมือเลย
ใช่ใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้โพสต์นะร้านเขาว่าเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงสี่ทุ่มเลยแนะนำว่าให้มาตามแมพเพราะว่าทางมันจะแบบลึกลับซับลึกลับซับซ้อนนิดนึง
แต่เขาจะมีที่จอดรถนะนี่ที่จอดรถโอ้โหเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้มีเราคันเดียวดู <laughs> แป๊บเดียวคือเต็มร้านเลยเดี๋ยวขออนุญาตถามหน่อยแป๊บแป๊บแป๊บ
แบบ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 พอ
ปึ๊บ <laughs> เต็มร้านเลยตอนเนี้ย
เอาเนี้ยเอาก่อนละ
ไปไปเดี๋ยวเรากินต่อละ อือหือไก่น่องนึงหมดเลย
เออไก่ทอดก็ดี
อันนี้จะเป็นราคาแต่ละอย่างที่เราสั่งมานะทุกคนใครอยากรู้แคปเอานะนี่หรืออยากรู้เมนูอื่นก็แคปเอา แคป <laughs> นี่นี่นี่โอเคจริงจัง <laughs>